ปาดน่ากินมาก
ป้าพี่โบต้าไปจุดในบ้านนะ
ส้มตำกุ้งสดยั่วๆจ้า พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ป้าพี่โบต้าไปจุดในบ้านนะ
ขอบคุณเจ้าบ้านนะคะทุกโอ้เจ้าภาพเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าภาพเด้อคุณยายเด้อ <laughs> นี่วันเกิดคนสวยคนนี้อื้อยอด
ฉันฉัน
อ่ะสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาวันเกิดหลานสาวมาเด้อมาเด้อพี่เด้อตำถาดสุดแซ่บ
เนี่ยละบัน
เค้กร้านเค้กร้านคุณครูมาเซอร์ไพรส์หลานแต่กระซ้ำบ่เซอร์ไพรส์ก็เห็นจนขี้คร้านเห็นแล้ว
ฉันอีกอันนึง
ส้มตำยั่วๆร้านยายไก่นะจ๊ะทุกคนตำยั่วๆเบิ่งเด็กหน่อยเต็มบ้านท่านมาทางนี้ สวัสดีทุกคน
โอ้ยตุ๊กเจ
สวัสดีค่ะนี่เจ้าของวันเกิด
แป๊บนึงเด้อ
พี่โบ เจ้ใหญ่ นี่คุณยาย นี่คุณยายดารากองประจำบ้านแม่บุกตาแล้วเนี่ยหมื่นวิว <laughs> เอาเร็วๆร้องเพลง
Happy birthday
ท่านว่า เอาร้องหนึ่งเปิดเพลงด้วยสิ
เดี๋ยว
เอาเปิดนะออเตอ
แต่อาจารย์บ่เอิ้นถึงนอนหลับแล้ว
Happy
เอิญปะเอิญเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
birthday
ฮะ
ให้นะออดูด้วยสิ
เอิ้นอาจารย์ไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้ออ่าหนึ่งสองสามตั้งแล้ว
แม่นางสา
ฮะเอ๊ะ
เอิ้นอาจารย์ไป
อยู่บ้านยายหลานหลายครับ
เอิ้นอาจารย์เหรอติ
Happy birthday โอ้ยยายตามบอกว่ากินเลย
ธันวามาใกล้ๆ มาเอาเลยเพื่อนน้องเพลงพี่โบเจิง
Happy birthday
Birthday to you
Birthday to you
Happy birthday to
Happy birthday to you
คอยสอนตำมอง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ร้องสิร้องร้อง Happy birthday to you แล้วเร็วแล้วเร็วพี่ปุ้ยร้องสิ
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday to
มือไปไหนพี่จ๋าจับ มือ
To you
you Happy
Happy
เออเขาอยู่กันเนาะ
birthday
birthday
Day Happy birthday
Happy
Happy birthday to you เอาตบมือเร็วๆ
Happy birthday
Happy birthday to you
สิ เร็วๆ เออ
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to you Happy
Birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday to you
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
โอ้ข่อยอยุพี่
โอ้ย
เอาเปล่าไว้พรก่อนขอก่อน
อธิษฐานก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
ขอให้ป้าถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ อย่าลืมนะ
ใหม่เบิดแล้วนะ
เค้กร้านคุณครูนะคะ เอาเร็วๆ
เป่าเป่าเลย แล้วไปเป่าเป่า
โอ้ยให้น้องเป่าน้ำจุดให้น้องเป่าจะค้ำนะ จุดให้เป่าจะค้ำนะแป๊บเดียว
เอา
คนละรอบคนละรอบอีกรอบนึง
อย่าทำเขา
อีกรอบนึง อีกรอบนึง อีกรอบนึงเอาเป็นหยังเอาเป็นหยัง
คุณข้างเงาๆคุณ
โอ๊ยน้องเป่าน้องอยากเป่าว่าเอา Happy birthday to you โอ้
เป่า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 
เค้กคุณครูร้านคุณครูสวยๆนะคะ จากอำเภอนาดูนร้านคุณครู อยู่ทางขึ้นพระธาตุนาดูนเด้อสวยมากโอเค
กินเที่ยงเสยบ่
เกิดเสียงมันเยอะลงไปในหัน
เฮ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อตำกุ้งยั่วๆกับสาวสำน้อย สาวสำใหญ่ก็มี
อ้าว
อืม
ให้เรียนหนังสือเก่งๆเด้อเป็นคนหูผู้ดีล่ะ
สาวสำน้อยก็มีเอากุ้งสักคำสิกุ้งเตะกุ้งสด
คุณ
ยอบ
อยู่ดี
กุ้ง
อื
ไม่แห้ง
สุก
ม
สุกไม่ใช่สุก
เอาสาวสำน้อยอยู่ไหนอีก
เอาเราเพื่อนสาวทำหน่อยปะ
เอา เอาสาวสำน้อยกินส้มตำยั่วๆสิคะ
ขยับเข้ามา
มาบ้านยายอุดมสมบูรณ์มีเบาสำน้อยน้ำเด้อ
เอามึงมัน
ว่าเอาเข้าไปเนี่ยไปคุณ
นั่นเดี๋ยวบ้าทำหน่อยอยู่ข้างในบ้าง
เอากว่าแล้วนะเอา
ดูดู ส้มตำบ่มีผลกับเด็กหน่อยอะ มาเด้อมาเด้อเอิญพี่เป้นะลูกเอิญพี่เป้นะ
แม่โอริโอไม่ได้กินเบอร์เลย
เปียง
มาเด้อมาเด้อส้มตำยั่วๆบ้านยายจ้ะพี่น้อง
แบบนี้ มึงไหนให้กินนะ
ขอบคุณเจ้าภาพเด้อ
แม่แล้วก็ภาพ
แม่เจ้าภาพสิเอา เอาก็ได้เป็นเจ้าภาพเอาเจ้าภาพกับเจ้าภาพเอา อืมพี่น้อง ตำกุ้งยั่วๆเอา
อ่า
เอาตัวไม้ก่อน
อืมกุ้งบ่แล้ว
นี่นั่นกินยิ้มหมดเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องอ่ะจะคำ
วะ อยาก
อืม
อืม
โอ๊ย กินกุ้งก่อน
เอากินกุ้งสักก้อนแบบนี้ล่ะ
กินเลยไหม อืม
อืม
เดี๋ยวยายถือถือไว้ก่อน
อืม
ยายถือไว้ก่อนเลยกินเทียม
พี่ปุ้ยก็อย่าไปตรงนั้นดิ กล้องป้าไม่ผ่าน
ตัวกินเทียนล่ะคือ
แม่อยากกินส้มตำมาเผ็ดบ่
หันแม่จะเข้า
ด้วย
อยากกินน้ำ
บ่เผ็ด
ป้ามามา ยายถือ ก็พี่นี่
เทียนแล้วว่าแบบนี้
เดี๋ยวขาย
อยากกินน้ำเด็กก็มีเลยเนี่ย
ฮะ
สวัสดีครับธันวาน้องธันวาสวัสดีครับ
เรื่องอะไรเสีย
อืม
วันนี้คลิปเด็ก
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเด้อมาเด้อกินข้าวบ้านยาย
เด็กถือใส่ให้เยอะ
เนี่ยเด็กเป็น
นี่คุณยายดาราประจำกล้อง
เด็ก
นี่คุณยายคุณยายลูกดกนะคะ
อะไรเด้อ เด็ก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 
ยะเจนี่น่าไปไหนเนี่ย หืม นี่น่าไปไหนเนี่ย
ให้หน้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้ในน้ำตะแกรงเลย อันนั้นเกี่ยวอ่ะ
เด้อ
กินน้ำกันลูกกินน้ำกันกินน้ำแม่เนี่ย
นี่เด้อ
เออกินน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาบ้านยายต้องเป็นจังซี่ ปูลุมบูตุ้ม
นี่ได้แก้วหนึงไหมมาคู่กันนะ
ปูลุมบูตุ้ม
กินกูก็แล้วกัน
พี่ปุ้ยนั่งผิดที่ว่ะ
เอาแก้วนี่ให้น้อง
กินน้ำกันลูกกิน
น้ำ
กินน้ำ
น้ำกัน
กินนี่ก่อน
น้ำกี่ติมน้ำมันสิเฮ็ดเฮีย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวยั่วๆกินข้าวบ้านยายแซ่บๆนัวๆน้ำกัน
หืม
แม่ว่ามีไขมันด้วย
ยายถือให้น้องกิน
แม่นี่
มาบ้านยายต้องกินแบบนี้
นี่ ของปวดอะไรแม่
ไอ้วางไว้นี่ไอ้วางไว้นี่ให้น้อง
มันว่าเอาจานมาอีกต่างหากมันสิเฮ็ดไปเฮ็ดเตียง
แม่นี่ แม่แม่นี่มัน แม่นี่มันของปวดอะ
อืม
กินมาแล้วนะ อืมเจ็บ
ที่มากินกุ้งบนนี้โอ้ขวม
โอ้ย
เอาตัวใกล้แก้วให้น้องนะ
ความ เออลูกเจอ
นี่ขวมไหมล่ะ
จานจะแกมาแน่ค่ะ
จังหวะกัน
อืม
แก้วนี่ไหมเออ
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆอืม
ว่าหาสอนไม่มันตก
เขาก็ไม่อยากออกกล้องเนาะสัว ตำยั่วๆมาพี่น้องมา
กินกินกิน
เจ๊ค้างหัวเขาให้ป้าหน่อย
ลามาอังกฤษมามากินตำหง
สามนาทีเศร้าเลยเอาอย่าไปใส่หัวเข้าให้ป้าเนี่ย
อัน
หัวเข้าจะคล้องมา
เออ
ขยับมาพี่ปุ้ยเอ้ยพี่โบ
ข้างข้างวิกหนึ่งหัวตีลังกา
อุ้ย นี่
มาตามกันแล้ว
ขยับมายาย
เดี๋ยว เด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
กุ้งตัวใหญ่เลย
เยี่ยม
อืมเนี่ย
มาละ
อ่ะผิดแท้ปุ อืม
เจอไว้กินน้ำมูนะ
สิได้
มาอยู่
มาเด้อมาเด้อ เวลาว่างมันบ่ตรงกัน
โอ้ย
ตำหงมันคืออะไรเนี่ย
อืม แบบ
แซ่บอยู่แม่
เผ็ดอยู่เด้
ตำแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้
เฮ็ดไปแล้วว่า
สำหรับเจ้า
แม่หวานแท้
อย่ากินได้บ่
อืม
มันย่านหืม
อืม
มันคืออย่างนั้นค่ะ
ป้า มันเผ็ด
อืม ฮะ
น้ำมันเผ็ด
น้ำอย่างเผ็ด
น้ำมันเผ็ด
น้องกุ้งตัวใหญ่ๆมาเด้อ อืม เดี๋ยวก็
เอาก่อน
กินตำหงบ่ บ่เผ็ด
บอเผ็ด
เอาพี่ปุ้ยมา bye bye ทุกคน bye bye ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
บาย
กด subscribe
ตา อันนั้นมาเบิ่ง
กดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน bye bye
จะทำแล้วนะครับ บ๊ายบายเย็บ